ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมโยเว้ยกับเกม Line Rangers ครับ ก็ตอนนี้เป็นวันที่ 1 แล้วเนาะ สัปดาห์ที่ 1 นะครับ ก็วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างการเข้าร่วมอีเวนต์นะครับสำหรับ เดือน เม พฤษภาแล้วนะ ไม่เมษา โอเค พฤษภาคมนะครับ ก็อีเวนต์มีตามนี้ login นะครับ ก็คือวันที่ 1 จะได้ 50,000 นะครับ แล้วก็ตาม วัตถุดิบต่างๆนะครับ แล้วก็หีบ เกียร์ด้วยนะครับ ก็ เกียร์นี่ผมไม่แน่ใจว่าคือเกียร์อะไรนะ แล้วก็ขนนกสายรุ้งก็เช่นเคยครับ โอเค ก็ ruby ก็ประมาณนี้นะ ให้ทั้งหมด 25 ruby นะครับ ช้านิดนึงนะครับ ไม่มีกิจกรรมเข้ามาเลย อ่ะครับ ก็จะเป็นนะครับอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็คือทั้งตัว Ranger นะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์เกียร์ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสรับ ruby นะครับ โอเคครับ นี่ครับตัวใหม่มาแล้ว Ranger ใหม่เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็คือ บาร์บีคิวบาวนะครับ แล้วก็ทหารเรือเมลี่นะครับ โอเคครับ ตัวไม่น่าติดตามเท่าไหร่ก็อีเวนต์ buff stat หลัก 2 เท่านะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนเวลา 4 ทุ่มถึงวันที่ 5 พฤษภานะครับ ถึงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ก็เดี๋ยวเรา ใจจริงผมอยากจับเกียร์มากกว่านะ ก็ แต่มันไม่ใช่ limited นะ ก็เป็นเกียร์น่าจะเป็นเกียร์แล้วเดี๋ยวไง ผมจะมาลองจับ ตัวหนึ่งครั้ง แล้วก็จับเกียร์ดูสักรอบหนึ่งนะ ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ใจจริงอยากจับเกียร์มากกว่า นะครับ เรายังไม่รู้ skill เลยอะ <laughs> อ่ะโอเค เอาครับ 300 ruby นะครับ ไปแล้ว มาลุ้นกัน ตัวใหม่ 3 เท่านะครับ จะได้ตัวไหนเอ่ย บาร์บีคิวบาวเปล่า KM นะครับ ตัวแรกจะพาเจ๊งหรือเปล่า ก็ บาวนักโต้คลื่นนะครับ อ๋อบาวน้ำแข็งด้วยนะครับ อ๋อ โรบินฮูดนะครับ เอ๊ะ มาหรือเปล่า โอ้ไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คร่าวๆแล้วกัน อ่ะ จับตั๋วให้อีกใบหนึ่ง เอ๊ะ มันมาหรือยังวะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอุปกรณ์ limited นะครับ ก็5+1 หลักๆเลยเราอยากได้อุปกรณ์มากกว่านะ จะเจ๊งหรือเปล่าเนี่ย ตัวที่2แล้วนะครับ 3นะครับ 4แล้วครับ 5แล้วครับ 6แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกครั้ง 1ครับ 2นะครับ 3แล้วยังไม่มานะครับ 4นะครับ ยังไม่มา 5นะครับ อันที่6เอ๊ะ คืออะไรอะ อุปกรณ์ไม่มานะ อีกทีนึง ใจจริงผมอยากจะมาจับอุปกรณ์อะ ไม่ได้ครับ นี่เก่าก่อนวะ พลังเวทโจมตี ไม่ได้นะ ลองไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ของใหม่สักอันเลย หลอกกินเราหรือเปล่าวะ โอเคครับ พอ ก็ สรุปว่าเจ๊งนะครับ ก็ไม่ได้ คิดว่าไม่ได้นะ อุปกรณ์ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลองอัพมาให้ดูแล้วกัน 4,000 ผมหมดไป 1,100 อะ รูบี้ อ่ะ เดี๋ยวลองอุปกรณ์แล้วกันนะครับ ที่ได้มาผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขออัพก่อนละกันนะ อันไหนวะ อันนี้เหรอ 4 ดาว ไม่น่าใช่นะ พลังเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าใช่ครับ ไม่มีของใหม่ติดมาเลยแหละ ไม่ใช่ของใหม่นะครับ หรือว่าใช่วะ ผมลองอัพก่อนละกันเนาะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ด้วยไม่ ผมว่าไม่ใช่นะ คาถาปีกสีดำ ไม่ใช่ น่าไม่ใช่ครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองอีกทีนึง <laughs> กาชาอีกทีแล้วกันนะ เลย